ไปกินหมูกรอบของเชฟกันเถอะทุกคน
เชฟอันมาฟักเกอร์
อืม
อร่อยจริงอร่อยจริงไม่ได้โม้อันนี้ไม่ได้อวยเลยชอบชอบชอบ
กรอบกว่านี้ก็ถุงเลยแล้วครับทุกคน ได้เยอะมาก
อืม
เติมก่อนกินดีที่สุด
เติมก่อนกินดีที่สุดเพราะไม่เติมแม่งไม่อร่อย
ไปกินหมูกรอบกันครับทุกคน จัดไป
ไปเลยไปรุ่นไปแล้วนะพี่
จัดไปเลย อื้อหือโคตรกรอบทุกคน
อืม
โคตรกรอบ
ยอดพี่ ตามมาได้ที่ไหนนะพี่
อะไรนะ
ตามมาได้ที่ไหนนะพี่เนี่ย
ตามมาได้ที่หมูกรอบเชฟที่กำลังโด่งดังอยู่นะตอนนี้ ได้ยินเสียงหัวเราะเขาไหมอืม
คนหัวเราะอยู่ด้านล่าง
เชฟเชฟอั๋นเชฟอั๋น
เชฟอั๋นวันนี้เข้ามาที่วิวอล์กเกอร์ แล้วเราก็ได้มีโอกาสมาเจอกัน เป็นบุญปากมากทุกคน
อ๋อ
อืมตัดต่อตัดต่อ
ฉ่ำไหมพี่ฉ่ำไหม
โคตรทำเลยตอนเนี้ย
อืม
อ้อยยังไม่ทำขนาดนี้เลย โคตรอร่อยจริงๆทุกคน
น้ำจิ้มเขาเป็นไงพี่
น้ำจิ้มนี่โคตรเด็ด บอกเลย
เด็กกว่าที่โพไซดอนไหมพี่
ต้องเด็ดกว่า
เด็กกว่าโพไซดอนใช่ไหม
ใช่
อืม
เฮ้ย กินโดนกระเทียม
เป็นไงพี่
ขึ้นตาเลย
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
เฮ้ย ไม่ใช่หวานเนี่ย
เกมแพงพี่บิวเล่นอยู่โต๊ะหมูกระทะเนอะ
ได้เยอะมากทุกคน ผมกินอันนี้ผมอยู่ได้ห้าเดือนเลยอะ
ไม่ก็มี
หยุดกินไม่อยู่จริงๆพี่
ใช่ถ้าหยุดกินไม่อยู่แสดงว่าวันนั้นอ่ะไม่หยุดอ้าวงงงงอืม
งงทีนี้งงมุกเลย
เนี่ยผลจากการกินหมูกรอบมากเกินไปรั่วแล้ว
ทุกวัน
รั่วแล้ว ล่าสุดเคยพอแค่นี้เดี๋ยว TikTok บิน
ขอบคุณ.